ฉันบอกแล้วว่านนท์อ่ะก็ชอบภูมิ
แล้ว เอาไงต่อวะ
งั้นเริ่มแผนสองกัน ภูมิมานั่งตรงนี้ เร็ว
เออก็ได้
อันนี้อร่อยเนาะซื้อที่ร้านไหนอ่ะ
เออก็ร้านแถวๆนั้นแหละ
ป้อนหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้ ดูก่อนนะ กินอะไรดีอ่ะนี้แล้วกัน อืมอร่อยจริงด้วย
น่าเสียแล้ว
เอาไงนะ
เดี๋ยวฉันไปพูดเอง